สุขสบายดีสบายดี FC ทุกคนผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องบ่าวแพง กลับสวัสดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเด้ออยู่ทุกหมองทุกบอน อยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะขอทักทายสบายดียามใกล้เที่ยง
สบายดีพี่น้อง เขาอยู่ฮะ ฮ้อนแล้วฮ้อน
มื้อนี้ป้าเมานักกล้องอันซ่องป้าเมานะดอนพี่น้องก็เลยไปหาหยุดซ่องผู้นั่นซ่องผู้นี่มาถ่าย เป็นตากล้องให้บ่าวแพงเนาะบ่าวแพงออกกำลังกายป้ามันคือโซ่กามแท้นะ
บ่มีกะ
คลิปนี้จะพาเบิ่งพาส้มเนาะหลังจากที่มุ่งเนาะมุ่ง บ่าวแพงเพิ่นมาซอยยื่นสังกะสีเมื่อเช้านี่เนาะแล้วก็มีบ่าวเคแน่ บ่าวกัปตันมาซอยยิ่งเนาะบ่าวกัปตันนี่ระดับสร้างบ่ได้พี่น้องเลย <laughs> จะไปทางใดเลย ระดับสร้าง กาโทเอาบ่าวกัปตันมาซอยยิ่ง แผ่นเนาะอยู่เทิงและยังบ่พอ ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเทพื้นต่ออีกเนาะ มื้อนี้สาวแพงว่า ได้ฟิวดีได้มื้อนี้ว่าซั่น ได้ที่แล้วเลี้ยวเห็นหนุ่มๆหลายคนก็เลยเอิ้นมา สิเทพื้นเลยมื้อนี้ เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาโฮมเอิ้น บ่าวนัดบ่าวแล ไปเบิ่งทั้งพุ่นพี่น้อง ป่องไป น้องบูม เลิกของเฮียนมาเผาห้านร้านสาวข่อยนี่ เผาห้านเส้นเก่าเส้นเคย โอ้ยคือเห็ดหนามุ้ยแท้นะ มันหนาวบ่ มันหนาวบ่ลูก หนาวหั่นแหละเฮ้ย มาเบิ่งทั้งพี่เนาะ สวัสดีทุกคน โอ้ยห้องบปากพี่น้องเลย
พี่น้อง
ห้องบปากน้ำตากล้องซ้ำ
ปากไม่อยู่กินแล้วกด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน
จ้า <laughs> มื้อนี้ สาวแพงว่าอดบ่ได้แล้วต้องเอิ้นน้องโอมน้องนัดมาซอยแล้วก็ห้ำแหล่โอ้ย มาซอย เทพื้นเนาะต้องใส่กำลังแห้งหลายคน สาวแพงว่ามาซอยแน่สิลาบอันซีนสู่กินเพิ่นว่า
คุณแล้ว
พุ่นใด ปัจจุท้ายพอป้าเมามาลาบซีนแน่เด้อเพราะว่า อ้าว ตกลงสาวแพงสิลาบให้กินหรือป้าเมาสิลาบบาดนี่ ยันบ่ม่อมป้าเมาอยู่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาเป็นตากล้องให้บ่าวแพง แล้วก็แจ้งข่าวอีกเนาะซ่องป้าเมาจักมือสิกู้ได้เนาะ ซ่องป้าเมามันดอนออกจากระบบ ตั้งแต่มือซื่นนี่ มันดอนออกไปเนาะ ก็ติดอย่าเฝ้าทิมอย่าเฝ้าลืมป้าเมาได้พี่น้อง ติดตามชมเบิ่งทั้งคลิปสาวแพงแล้วก็บ่าวแพงนี่แหละเนาะบ่ไปทางใดดอก ก็สิ ว่าแหวะแหวะป้าเมาปากแป้สินเก่าสินเคย ตอนนี้ไปเบิ่งทางสาวแพงเนาะเบิ่งภาพรวมๆเนาะลมกับลม ลมหนาวพี่น้องป้าเมาจนใส่เสื้อกันหนาวมา2 วันแล้ว แต่ว่านุ่มๆเพิ่นนี่ <laughs> แต่ว่านุ่มๆเพิ่นนี่โซ่กล้าม ขายหยังพอค่ะ
เกียดไส้
ขายหนัง
เกียดไส้ตัวอ้วน
ป้ามีฮอดเขียดทราย อีหลีติ
นี่ตัวอ้วนข้าวโตเลย
ปัง อ้าว คือบ่เก็บเอ้า เก็บแม่แพง
แหละที่ผมมา
เก็บแม่แม่นไก่เอาไปกินเบิดละบ่
เดี๋ยวนี่มันเตะเขา
เบิ่งสิเอาอันทางมาให้บ่แพงเก็บเขียดเนาะ มาทางสาวแพงสาวแพงจ๋า
สบายดีพี่น้อง
นี่แม่นอีหลีพี่น้องป้าเมาบดตัวสาวแพงสิเฮ็ดลาบซีนสู่ทีมงานกิน สู่ลูกสู่หลานสู่น้องสู่นุ่งกินว่าซั่น
อาหารดีมัน
อาหารดีอาหารเกิด บัดนี้กาไปเอาทางให้บ่แพงก็เด้อ เพื่อว่าได้พบป่นย่อมได้เนาะ อาหารบ้านๆเฮานี่ แต่ป้าเมาบ่สู่กินดอกเขียดมันเขียดทรายเนาะแต่แม่ป้าเมากิน พัฒนาพี่น้องสร้างสาพัฒนาครอบครัวเฮือนซ่าน สาวแพงพัฒนาเนาะต่อไปสิมีไผอีกเนาะ
แพง
บ่แพงบ่เอาติดตามเบิ่ง
ทาสีเฮือนครัว
ติดตามชมตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
หาคนไปทาสอยแล้ว
การทำมาหากิน แล้วก็พัฒนาสร้างสาในครอบครัวเฮือนซานเนาะ แล้วก็พัฒนาในหมู่บ้านเฮาน้ำสังคมหมู่บ้านเฮาเนาะเบิ่งไปผสมผสานกัน ผสมผสานกันไปพี่น้องจ๋า คันประมาว่าบ่ม่วนคือบ่แพงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อดพังประเมาซะก่อนได้ประเมาหาหยุดซ่องบ่แพงมาเว้า <laughs> เพิ่น เอาแล้วงานข่าวระบาดนี่ สมาสั่งเป็นแท้หั่นซีนเท่านาก็ได้ ระบาดนี่ แล้วมาหั่นซอยได้พะว่า เอ้า
ลุยพี่น้องลุย
แม่นผู้ใดอ่ะนะหือ
นี่
เอ้าได้เขียดอยู่ในกองทรายเขียดนะ
ใช่พี่น้อง ยำหน้าที่ห้องเกียรติได้แอกก็ยำแล้วก็ยำแรกห้องเกียรติใช่
แนวนั่นบ่นึกว่าคนละอย่าง อันนี้ปกติเทพื้นอยู่แล้วแต่ว่ามันบางมันบ่ได้ อันแบบ มันบ่ได้มาตรฐานชาวแพงก็เลยสิเททับอีกครั้งหนึ่ง นี่เนาะ กำลังผสม โอ้ยบ่าว ซอยทุกมื้อทุกวันนี่คือบ่าวเคเนาะ ยกโป้ให้แน่น้องบอสยกโป้ให้ลุงเคแน่ลูก น้องบอสเอ้ยใช้ เอายกโป้ให้ลุงเคแน่ เอายกโป้ ยกโป้มาซอยคอยไล่มือแล้วอ่ะสิยกโป้ดูลูก เอากล้องจับนำบ่ทันเอายกโป้ยกโป้ หากระตื่นนอนนี่ ยกโป้ดู สบายดีสบายดีทูทู ทูทูเจ้าบอส อีหลาน่ะไข่พี่น้องไข่แต่เมื่อวานนี่นอนอยู่เบิดมือเบิดเว้นห้า แม่พาไปหาหมอแล้ว เป็นอะไรอีหล่ะ เป็นอะไรอีหล่ะ สบายดี มีแห้งอยู่บ่ลูก มีแห้งอยู่บ่ โอ้ย ใช้ลูกถูถู ถูถู ยกโป้ให้ไอ้แพงดู ยกโป้ให้ไอ้แพง ใส่ ยกโป้ให้ทุกคนทุกคนขยัน ทุกคนขยันยกโป้ ยกทำไม แล้วกันบาทนี่ แล้วคันแบบนี่ ปากเวอร์ปึงเสิงอยู่โอ้ยจบ ทางลุงเที่ยงไปเห็ดยังน้องงมงอยงมงอยอยู่
โอ้ยเมื่อจับผู้จะกินครับว่าจะได้พบวันขาดปืดหรือว่า
สบายดีใส่เป็นอยู่ติ
สบายดีพี่น้อง
ใส่เป็นอยู่ติ
ใช้กระโดดอยู่เส้นอยู่
ใส่หลุดแตกแล้วอ่ะ กกว่านขาดเลย
เมื่อกับผ้าแกโลเมื่อจะได้ตัวไป
ชมภาพรวมๆนะพี่น้องเนาะชมภาพรวมๆ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มซ่องบ่าวแพงแล้วก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้หนุ่มโสดได้ทำคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้อง หนุ่มโสดละกาป้าเมาโสดอย่าลืมเด้ออย่าลืมป้าเมาเด้อเห็นว่าซ่องดอนกันเนาะ ถ้ารุ่นถ้าส้มน้ำกัน ว้าวหนุ่มโสดอะหัวย่ามถือใจโอ้ย <laughs> ถือใจแห้ง หนุ่มโสดขายบ่ออกพี่น้องจ๋า
พยายามขายแล้วมันขายบ่ได้
บ่าวแพงนะบ่าวแพงนะขายบ่ออกส่วนบ่าวกัปตันนะขายออกแล้วแม่ลิงเอาไปแล้ว
แม่ลิงเอาไปหรือไปเอาแม่ลิง
แม่ลิงเอาไปแล้วเอาไปอยู่น้ำแล้วพี่น้อง หัวหยุ่งหัวหยองมาเห็ดสวนกับโพดว่าซั่น <laughs> บอกกัปตันเห็ดสวนกับโพดพี่น้อง <laughs> ถ้าอยากเห็นบอกกัปตันกระส้มทั้งช่องแม่น้องลิงลิง ไปเห็ดสวนอยู่พุ่นเนาะ
เอกเลย
บัดนี้เนาะป้าเมาสิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อยาวแหละเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแพงแหน่เพื่อเป็นกำลังใจไปทำคลิปต่อๆไปเนาะ
สบายดีพี่น้องลุยเบิดมื้อนี้
ลุยเบิดมือแหละมือนี่ เบิดมือมีแต่หนุ่มๆพี่น้องติดตามชมเนาะ คลิปต่อไปอีกเด้อ ฝากติดตามชมคลิปต่อไปอีกเนาะขอให้โชคดีมีความสุขผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มทุกท่าน สำบายดีสำบายดี